สวัสดีครับวันนี้ ครูหม่ำก็จะพามาที่ พักคำปุณยติธรรมครับ ที่ บ้านน้องดินดำ ตำบลหนองสามสีอำเภอเสนาคนิคมครับ วันนี้ก็ มาไหว้ ก่อนจะกลับอุตรดิตถ์ครับ มาไหว้ครูบาอาจารย์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เจยูเจยาครับเจแอมครับ ที่ได้มาทำไว้ครับ ที่ได้มอบเงินส่วนหนึ่ง ให้มาทำครับ คือพญานาคองค์สีทองแล้วก็สีเงินครับ ซึ่งบรรดาก็คือคุณวันดีครับ พาณิชย์วันลิขี นี่ก็มีปู่แก่ครับผม ปู่ฤาษีครับนี่ทางเข้าวัดครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะ ไหว้ทำบุญได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสระครับ ที่ขุดก็มีสะพานครับผม ตอนนี้ก็ปลูกต้นอ้อยต้น ขนุนเงาะทุเรียนครับเป็นบางต้นครับ ด้านข้างก็เป็นสวน มันสำปะหลังครับผม พระศรีวลีนะครับ ซึ่งอาแดงได้มา สร้างถวายครับผม แล้วก็มี พุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ ทางเข้าด้านหน้าครับ แล้วก็ องค์ พระองค์ปฐมครับ แล้วก็พระอาจารย์มั่นภูริสโธครับ ก็ร่มรื่นครับ สวนยาง นี่ ก็ได้เอา หินแดงมาถม ดินทรายครับ ถ้าไม่ถมก็จะ เป็นดินทรายที่จะ ติดล้อรถด้วยว่าอันนี้ก็ถมเป็นทางเฉพาะทางเดินครับ ส่วนพระอาจารย์ปรีชาท่านอยู่ด้านซ้ายมือแล้วครับ ส่วนนี้ก็คือศาลานะก็ห้องครัวครับ ส่วนตรงนู้นก็คือพระพ่อครับชีแม่อยู่ด้านนี้ครับมีห้องน้ำ อันนี้เราก็มาไหว้ พระพุทธเจ้าหาพระองค์ครับ ก็ขออนุญาตถอดรองเท้านี่พระอุปคุตครับผม นี่ครับ ก็องค์แรกของพระพุทธเจ้าก็คือองค์ พระกกุสันโธครับ องค์ที่สองก็คือพระ กายมุนี โค โมครับ องค์ที่สามก็คือ พระกัสสโปครับ องค์ที่สี่คือพระโก นา โคมโนครับผม ส่วนองค์ที่ห้าคือพระฤาษีเมตไตรโยนะครับ นี่คือคาถา ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ องค์ที่ห้าครับ ให้ทุกคนสังเกตที่เศียรพระพุทธของท่านพระพุทธของท่านนะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้มา กำเนิด ที่โลกมนุษย์แล้วครับ อยู่บนโลกมนุษย์อยู่บนโลกมนุษย์นะครับ ถ้าใคร มีญาณหรือว่าอะไรก็จะรู้ว่าท่านได้มา อุบัติเกิดขึ้นที่โลกมนุษย์แล้วครับ เศียรของท่านนี้ก็คือสีดำครับ แต่ถ้าองค์หนึ่งองค์สององค์สามนี่ก็จะ เศียรไม่ใช่สีดำครับเป็นสีทองครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำครับผม ธรรมชาติครับผม ขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับ ครับ แต่มีกำเนิดมาครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ เราก็มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็น พญานาค ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามีธรรมจักรครับ อยู่บน ศีรษะของท่านครับผมแล้วมีท่านพญาครุฑ ครับผม พระพรหมครับ แล้วก็จะมี แม่กาเผือกครับผม ไข่กาเผือกครับ แล้วก็พ่อกาเผือกครับ อันนี้ก็คือภูหังกาครับผม อันนี้คือไข่ กาเผือกครับ ที่กำเนิดพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับผม ครับ ก็วันนี้ครูหม่ำก็ได้พา มาดูครับผมสถานที่ของท่านครับ ร่มรื่นครับน่าปฏิบัติธรรมครับ บุคคลไหนสนใจที่จะมาก็ สามารถติดต่อได้นะครับผมมาทางผมก็ได้ครับ 0905289246 ครับ ก็จะติดต่อหรือสถานที่ไว้ให้ครับผม หรือบุคคลไหนที่จะมาทำบุญทำสังฆทานที่ผ่านมาแถวบ้านหนองดินดำตำบลหนองสามสีอำเภอเสนาคนิคมก็เชิญชวน แวะผ่านมาทำบุญได้ครับทางด้านนี้ครับ ยินดีต้อนรับครับบุคคลที่มี จิตใจสะอาดภูมิธรรมครับกายวาจาใจ ครับผม พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ พระอาจารย์ท่านคนนี้ก็ได้คุยอยู่ด้านนู้นครับ ผมก็ขออนุญาตคลิปนี้ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มีอะไรก็ติดต่อครูหม่ำได้นะครับผม 0905289246 ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ